สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับไพ่เนี่ยเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับมีไพ่เสียจริงๆเพียงใบเดียวเนาะส่วนไพ่ใบนี้ก็กลางๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ขึ้นมานะครับตัวตนของชาวกันย์เนี่ยได้เป็นธาตุดินแล้วก็เป็นธาตุเดียวกันกับตัวคุณเองคิงถือเหรียญมานะครับคิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวตนความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยต้องการที่อยากจะให้มีคนมาช่วยเหลือ support ดูแลนะครับหรืออยากมาสนับสนุนกับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองเราอาจจะมีความรู้สึกที่เข้มแข็งมากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ก็ยังอยากให้ใครมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะตัวเราเองค่อนข้างดูเหมือนกับว่าอาจจะดูแบบยึดติดบ้างในบางครั้งในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูทั้งดีแล้วก็อาจจะไม่ดีดังนั้นเราอาจจะต้องแบบพยายามปรับมุมมองปรับ mindset ดูนะครับเผื่ออาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยไพ่ขึ้นมาดีเกือบหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็ปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่นะพยายามมองโลกในแง่ดีมากขึ้นพยายามอดทนอดกลั้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์คำว่าอดทนอดกลั้นไม่ได้แปลว่าคุณต้องอดทนแบบ3ปี5ปี10ปีไม่ใช่นะครับคำว่าอดทนแปลว่าอดทนในช่วงที่มันยากลำบากตรงเนี้ยให้มันผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตไปและเราจะเจอทางออกที่ดีอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีตอนนี้คือดาวคู่ของคุณตกเรือนมรณะไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าจะกุมกับดาวราหูจนถึงวันที่17ตุลาคม 2566 นี้นะครับดังนั้นราหูกำลังจะออกไปละปัญหาสิ่งต่างๆของคุณกำลังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่ราหูจะเข้ามาเล็งกับลัคนาตรงนี้ใช่ไหมครับที่ชาวกันย์กำลังมีปัญหากับความรู้สึกที่แบบว่าแล้วราหูออกแล้วตกลงก็จะมาเล็งลักอีกตกลงแล้วมันจะดีหรือแย่กันแน่ใช่ไหมครับจริงๆแล้วอยากจะบอกตรงนี้ว่าคือขออธิบายเล็กๆแล้วกันเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยเนาะแต่มันก็จะควบคู่กับไพ่อยู่ว่า ชาวกันย์ลัคนากันย์จะได้ราหูเล็งลักก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณเป็นราศีกันย์อันเนี้ยจะมีปัญหาเยอะหน่อยแต่ถ้าคุณเป็นลัคนากันย์นะครับคุณจะมีปัญหาน้อยกว่าเนาะ การที่ราหูเล็งรักน่ะตามแบบ คุณอาจจะเคยไปฟังมาจากหลายสำนักหลายที่หลายทางเนาะจริงๆราหูเล็งรักเนี่ยนะครับในดวงจรเนี่ยมันไม่ได้เสียมากเท่ากับดวงหลักเนาะ ประมาณนั้นดวงจรเนี่ยเวลาโคจรเนี่ยมาครับมันอาจจะเป็นปัญหาได้ก็จริงแต่เราสามารถ ตั้งการ์ดตั้งมือรับมือได้นะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะเสียเสมอไปราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่มันไม่ได้อยู่ในเรือนดวงชะตาของเราแต่เราจะได้รับเอฟเฟกต์จากคู่ครองคนรักมากกว่าดังนั้นเนี่ยอุปสรรคปัญหามันจะเกิดจากเพศตรงข้ามแต่มันไม่ได้เกิดจากเรา มันจะเกิดจากเพศตรงข้ามนะครับทำบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูไม่โอเคสำหรับตัวเราเองก็ได้แต่อยากจะบอกว่าราหูเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่เพียงดวงเดียวแบบนี้มันไม่ได้เสียนะถ้าไม่มีดาวอื่นมาผสมลงหรือมามีประเด็นกับราหูที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับแต่ยังไงมันก็มีได้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นแบบแป๊บๆไม่นานนะครับดังนั้นอย่าซีเรียสเกินไปมันไม่ได้เป็นปัญหามากมายหรอกเพียงแต่เราแค่อย่าเชื่อนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครมาจีบพยายามดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งที่จะแบบเหมือนคิดหรือทำอะไรโดยขาดสติเกินไปเพราะดาวราหูเนี่ยมันคือดาวแห่งความลุ่มหลงเวลาไปอยู่ในเรือนคู่เนี่ยเราจะค่อนข้างดูแบบ ลุ่มหลงกับในเรื่องของความรักเกินไปหรือพูดง่ายๆคือเราไม่สนใจว่าเขาจะดีหรือไม่ดีเรารู้แต่ว่าเขาเข้ามามันดีต่อใจกับเรามันมีความรู้สึกที่เราอินแล้วก็ค่อนข้างดูแบบ เขาเรียกว่าแบบต้องการในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะมีเขาอะนะครับจนบางทีขาดสติเนี่ยแหละคือบางครั้งอะมันเกิดตรงที่ว่าเราอะอาจจะถูก ความรักความสัมพันธ์น่ะที่มันมีความรู้สึกที่มันดีน่ะแต่มันจะครอบงำเรามากเกินไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเวลาใครที่เข้ามาใหม่ต้องระมัดระวังดีๆสำหรับใครที่มาจีบเราให้เราดูไว้ก่อนดูดีๆอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับในช่วง1ปีครึ่งนี้ให้เราค่อยๆดูกันไปแล้วเราจะสามารถที่จะแบบโอเคได้อย่าเพิ่งคอมมิตเมนต์นะครับให้เราดูไปก่อนนะไม่ได้แปลว่าเราห้ามมีแฟนเรามีแฟนได้แต่ต้องดูไว้ก่อนและอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องของปัญหาตรงที่มันจะมีข้อพิพาทกันกับในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาอันนี้คือสิ่งที่เราค่อยต้องระมัดระวังมีประมาณ2อย่างนะครับที่เราต้องระมัดระวังเนาะนอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ดังนั้นชาวกันก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยแต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามันยังมีโอกาสดีๆที่เขากับเราอ่ะยังมีโอกาสที่ยังจะเป็น คนรักคู่ครองที่ดีต่อกันได้เพราะมันมีไพ่ใบนี้2ถ้วยอยู่นะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้ด้วย6ถ้วยมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขาเนี่ยอาจจะห่างหายกันไปหรืออาจจะดูแบบแยกกันไปดูไม่ค่อยตอบโจทย์ตอบรับกันเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือคนรักเก่าอาจจะกลับมานะครับรีเทิร์นได้แล้วเขาอาจจะมาขอ คืนดีนะครับหรือเขาอาจจะมาแบบจีบเราอีกหรืออาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้มันมีทั้งคนเก่าและคนใหม่จะเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์และมันอาจจะทำให้เรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบดูใจกันและลงตัวกันได้อยู่พอสมควรนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะแย่เสมอไปหรอกเพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูสถานการณ์ก่อนนะครับกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติต่อสิ่งที่เขากับเรามีต่อกันเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรโดยแบบปุ๊บปั๊บแล้วตัดสินใจเลยต้องมีเหตุมีผลมากๆนะครับ ประมาณนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงหลายคนน่ะต้องการการผูกมัดผูกติดกับคู่ของคนรักจนเกินไปบางครั้งเนี่ยรู้ว่าเขาไม่โอเครู้เขาไม่ดีแต่อยากได้เขามาในชีวิตของเราแล้วเราก็จะรีบแล้วเราก็จะทำแล้วเราก็จะแบบเร่งสุดท้ายเราอาจจะได้เขามาก็จริงแต่มันอาจจะไม่ได้ดีหรือไม่ได้เป็นไปตามในสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับผู้หญิงที่เราต้องการคอมมิตเมนต์จากผู้ชายนะครับโดยเฉพาะชาวกันย์และก็ลัคนากันย์ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้ดีหรืออาจจะยังไม่ได้โอเคเท่าที่ควรหรอกนะครับมันอาจจะทำให้เรากับเขาลงตัวกันได้ก็จริงสำหรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับในเรื่องของอะไรที่ยังโอเคยังสามารถที่จะลงตัวกันได้อยู่ยังสามารถที่จะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่ดีมีไพ่แบบนี้คือราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับราชาถือเหรียญยังไงคุณกับเขามีโอกาสที่จะลงเอยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ได้มีโอกาสที่จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่สี่ไม้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะมีความสดใส กับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์แต่อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องเป็นคนเก่าก่อนนะครับคนใหม่อาจจะต้องดูให้ดีก่อนคนเก่าก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสเพราะว่าเราเห็นอย่างน้อยเราก็เคยเห็นเขามาก่อนแหละว่าเขาเคยดีเคยร้ายมาก่อนไหมคนเก่าอะแต่คนใหม่เราไม่รู้อะไรเลยนะเราเริ่มต้นศูนย์ใหม่เลยเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาเพื่ออะไรคนเก่าก็เหมือนกันแหละเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะกลับมาเพื่ออะไรแต่ยังไงเราก็ต้องแบบมีสติในการดูให้มากนะครับเพราะนี่คือดวงโดยรวมบางคนน่ะโชคดีพอได้ความรักความสัมพันธ์ในดวงชะตาของเขาเป็นดวงที่ดีเขาก็เลยมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีครั้งนี้แต่สำหรับหลายคนอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มที่อาจจะยังดูแบบดีในช่วงนี้ก็จริงแต่ลองเทอมอะในระยะยาวอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะราหูจะมาเล็งลัคนาของชาวกันย์ก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปอย่าเพิ่งคอมมิตเมนต์ก็แล้วกันนะครับ โดยภาพพื้นรวมคือความรักอาจจะดูลงตัวในช่วงระยะสั้นนี้อยู่นะครับ ประมาณนี้ยังพอโอเคได้ก็ลองดูก่อนสถานการณ์แล้วกันนะครับพยายาม ดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีต่อกันและกันแล้วก็พยายามเปิดใจเปิดรับกับมุมมองทัศนคติอะไรที่มันเป็นปัญหาที่เราอาจจะกำลังยึดติดอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะยังปรับกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ลงเนี่ยแล้วเรายังยึดติดอยู่กับปัญหายึดติดอยู่กับอดีตยึดติดอยู่กับอะไรที่มันยังไม่ success กับความรู้สึกที่เราอยากจะมีให้เราพยายามดูแลนะครับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วเราจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอย่าพึ่งที่จะต้องแบบเหมือนคิดหรือทำอะไรโดยการที่เรายึดติดอยู่กับอดีตจนเกินไปไพ่สี่เหรียญคือการยึดติดไพ่ใบนี้คือเรากำลังสูญเสียกับ mindset ที่เราอาจจะแบบไปโฟกัสกับความสูญเสียจนเกินไปนะครับเราต้องพยายามเปิดรับเปิดกว้างปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับแค่ต้องระมัดระวังมันไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องจริงจังแบบโอ้โหความรักฉันจะไม่ดีความรักฉันจะแย่ความรักฉันจะไม่โอเคเรามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับดวงชะตาของเราเนี่ยมันเป็นเพียงแผนที่เราสามารถแก้ไขดวงได้การประโยชน์ของการดูดวงคือการแก้ไขไม่ใช่พยากรณ์แบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะร้ายคือร้ายดีคือดีมันไม่ใช่เนาะมันแปลว่าเราสามารถปรับและแก้ไขได้อย่างที่ผมบอกไงว่าให้เราดูกันไปก่อนในระยะยาวอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบสั้นๆจนเกินไปให้เราพยายามดูกันไปก่อนนะครับให้เราดูกันไปแบบโหเป็นปีหรือปีครึ่งหรือ2ปีไปเลยคบกันอย่าเพิ่งมีสถานะในช่วงเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมีสถานะเรายังไม่รู้หรอกว่าในดวงชะตาของใครจะมีปัญหาไหมนะครับอย่างที่บอกว่าชาวราหูเนี่ยเล็งรักมันไม่ได้เสียนะแต่มันเสียในลักษณะที่ว่าถ้าใครเกิดราศีกันย์นะครับมีดาวตั้งรับอยู่ทุกดวงยกเว้นดาวเสาร์นะครับที่อยู่ในราศีมีนกับราศีกันย์นอกนั้นห้ามมีดาวดวงอื่นอยู่ในราศีเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ในดวงชะตาของเรานะครับและผมก็ไม่สามารถตอบได้และดูให้ได้ทุกคนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวถึงจะตอบได้เท่านั้นเพราะว่าเราจะสามารถตรวจดวงชะตานะครับในพื้นฐานของดวงเราได้ว่าดาวอะไรมากระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่าอันนั้นต่างหากคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสแล้วก็ต้องระมัดระวังราหูเฉยๆนะครับมันไม่ได้ทำปัญหาอะไรให้กับตัวเราเองมากมายเนาะมันก็แค่อึดอัดหรือมีความรู้สึกที่แบบดู มีปัญหาบ้างแต่มันก็ไม่ได้ปัญหาใหญ่โตมากมายอะไรนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วราหูเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนพฤหัสบดีคือเรือนแห่งสติปัญญาถ้าเราใช้สติปัญญากับการคิดการแก้ไขมองโลกในแง่ดีนะครับเด็กถือถ้วยมันก็อาจจะทำให้แบ่งเบาภาระความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่เราอาจจะกำลังมีปัญหาตรงนั้นได้เด็กถือดาบประคับประคองไปบางครั้งเราก็ต้องอดทนต่อสู้กับในเรื่องของปัญหาบางทีมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาบ้างให้เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปนะครับเนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ มีไพ่ใบนี้คือ3ถ้วย ช่วงนี้ชาวกันลัคนากันอาจจะดูสวีทกันเยอะนิดนึงเนาะ อาจจะมีการแบบเหมือนชวนกันไปเที่ยวออกเดทไปสังสรรค์ไปแบบเปิดหูเปิดตาหรือไปออกสังคมค่อนข้างเยอะนะ นะครับ มันก็อาจจะมีอะไรที่เป็นการเติมเต็มกันและกันที่ดี มอบสิ่งดีๆให้กับกันและกัน มีไพ่6ถ้วยด้วยนะครับ เราอาจจะได้ข่าวดีได้โอกาสดีๆที่เขาอาจจะมามอบให้กับตัวเราหรือเป็นคอมมิตเมนต์ก็ได้นะครับ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะลงเอยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับ แต่เราก็ต้องพยายาม ใช้พิเคราะห์พิจารณาแล้วก็พยายามดูสถานการณ์นะครับ แล้วเราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคกับปัญหาได้ ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบคือเราสามารถที่จะเข้มแข็งที่จะทำให้ตัวเราเองนั้นฟันฝ่าอุปสรรคแล้วเผชิญหน้ากับความจริงและเจอสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เรามีโอกาสแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้ในอนาคตข้างหน้าได้ แต่ก็อย่าเพิ่งแบบจริงจังจนเกินไปนะครับ ดูสถานการณ์ในระยะยาวสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ